สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้า
อ่า
คุณป้าชื่ออะไรครับเนี่ย คุณป้าชื่ออะไรครับ
ป้าชื่อแป้งล่ำ
อ๋อวันนี้เราอยู่กับป้าแป้งลำนะครับผม เอ่อผมอยากทราบกับเกี่ยวกับข้อมูลของพวกกล้วยนะครับป้าช่วย อธิบายได้
กล้วยกล้วยกล้วยแบบกล้วยกล้วยเค็มนี่เอา ปอกแล้วเอาไปทอด
ครับผม
แล้วก็จะเอาน้ำเกลือใส่ลงไปในกระทะพร้อมกันพอ พอนั่น แล้วก็ จะเอาออกมาผึ่งแล้วค่อยมาผนึก
ครับผม อ๋อ
ก็ นี้ มะพร้าวไอ้กล้วยกวน
อ๋อเป็นกล้วยกวนนะครับผม
จ้าบ่มให้สุกก่อน แล้วก็ให้งอมแล้วก็เอาไปกวนแล้วก็ใส่ กะทิ
ครับ
แล้วก็ใส่ อะไรนะ โอวัลติน
อ๋อใส่โอวัลตินด้วยเหรอครับเนี่ย
ง่าย
จ้าใส่โอวัลตินด้วย
เนี่ย เนี่ยป้านึกไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ดีว่าถือกล้วยกวนอยู่กล้วยมันเลยกวน
ไอ้ที่ใส่โอวัลตินนี้เพื่ออะไรครับเนี่ย
แต่ ให้มันหอม
อ๋อให้มันหอมมันมีรสชาติไหม
จ้า รสมีรสชาติอร่อยมาก
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
จ้า
แล้วที่มาของผลิตภัณฑ์เนี่ยครับ มาจากที่ไหน
กลุ่มแม่บ้านบึงสะเต้น
กลุ่มแม่บ้าน
จ้าบึงสะเต้นจ้า
อืม
อำเภอ
อำเภออะไร
อำเภอขานุ
ขานุ
อ๋อ
จังหวัด
ตำบลยางสูง
จังหวัดกำแพงเพชร
มีเออแล้วนี่มีกี่กี่อย่างครับเนี่ยมีกล้วยกวนมีกล้วยทอดแล้วก็มี
แล้วก็มีอะไรแน่
อันนี้อะไร
มะพร้าวเสวย
อ๋อมะพร้าวเสวยนะครับอืม
จ้าเอา ผ่าแล้วก็เอาไปขูดเป็นเส้นแล้วก็ไปกวน
อืม ไปกวน
ใส่ ใส่นม
ใส่นมนะครับ
จ้าแล้วก็ แล้วก็ใส่แปะแซ
อืม
จ้า
ครับผม
ครับครับครับ
อันนี้รสชาติเป็นไงครับรสชาติ
หอมนุ่ม
อ๋อหอมนุ่ม หอมนุ่มครับ
นี้
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เมี่ยงมะพร้าว
เมี่ยงมะพร้าว
เมี่ยงครับ อ๋อ วิธีการทำไงครับ
เอามะพร้าวมาผ่ามะพร้าวแก่เอามาผ่า แล้วก็เอาไปหั่นแล้วก็เอามาทอด
ครับผม
แล้วก็ ทอดพอนั่นแล้วก็น้ำตาลใส่แล้วก็ใส่แบะแซ แล้วก็จะใส่ถั่วแล้วก็จะมี อะไรนะ กระเทียม
ครับ
แล้วก็มี ขิง ใส่ผสมไปด้วยค่ะ จะได้รสชาติอร่อย
ครับ อันนี้ทั้งหมดนี่ป้านี่ทำส่งขายด้วยไหม
ทำส่งด้วยขายปลีกด้วย
ครับผม อ๋อแล้วนี่ถุงหนึ่งนี่ประมาณกี่บาท
ถุงนึงถ้าขายปลีกสามห้า
อ๋อ
ถ้าส่งจะส่งสี่ห้าถุงร้อย
อ๋อ
ถ้าขายสามถุงร้อย จ้ะ
อ่าอันนี้ ของป้านี่เป็นภาคประชาสังคมนี่เป็นกลุ่มหรือเป็นชมรมหรือเป็นอะไรครับผม
เป็นกลุ่มจ้ะ
อ๋อแล้วในกลุ่มเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่คน
ที่สมาชิกจริงๆเลยมันห้าสิบเก้าคนแต่ทำอยู่ตอนนี้มันสิบกว่าคน
อ่าครับผม ก็มี ก็มีป้า
มีป้ามีป้าเป็นผู้ช่วย
อ่าครับผม
แต่ประธานไม่อยู่
ประธานนี่ชื่ออะไร
<laughs> สุนทรทองดี
อ๋อทองดีครับผมครับ
แล้วแต่ละคนนี่มีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างครับ
เอ่อแต่ละคนก็ ไป ไปหาของบ้างแล้วก็ มาแบบอย่างกล้วยนี่เราก็ต้องหามาช่วยกันปอกแล้วก็มาช่วยกันฝานแล้วก็ช่วยกัน เอาใส่ถุง จ้ะแล้วก็ช่วยกัน
ก็คือไม่
เอาไปจำหน่ายแบบใครสั่งตรงไหนเราก็ช่วยกัน
ก็คือหลายไม่ใช่ว่างานเดียวคนคนเดียวก็ช่วยกันทำแต่แต่จะแบ่งเป็นคนละตำแหน่ง
จ้ะ ช่วยกันทำ จ้ะแต่ก็ช่วยกันได้หมดเลย
ช่วยกัน
ครับ
ครับ
รับของได้ทุกคน
จ้ะ
ครับ พวกกล้วยนี่ป้าเอามาจากไหนครับผม
เอ่อสมาชิกปลูกกล้วยให้สมาชิกปลูกกล้วยด้วย
อ๋อ
จะได้มีรายได้
อ๋อครับผมแล้ว แล้วตัวแพ็กเกจนี่สั่งมาหรือว่าไงครับ
สั่งมา
อ๋อครับผม ก็
ไอ้อย่างสติกเกอร์ก็
อ๋อ
แบบให้เขาทำ
ให้เขาทำให้
แบบเหมือนทางร้านออกแบบ
อ๋อแล้วก็
ออกแบบให้เขาแล้วก็เราก็ให้เขาทำ
อ๋อแล้วออกแบบให้เขาแล้วเขาก็ทำให้เราอย่างเงี้ยแล้วอ๋อครับ
จ้ะ การจะขายไปไข่ส่งทั่วกำแพงเพชรเลยนะตอนเนี้ย จ้ะแต่ <laughs>
ใครอยากถามอะไรถามเลยเด้อ
ป้าเอาสี่ถุงร้อยอ่ะ
เอาคนละถุงเลย
ไป เนี่ย จ้ะ ขายได้อร่อย
ดึกแล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็คงใจ
แค่มองตาฉัน จับมือฉันเอาไว้แล้วเธออย่าเพิ่งรีบปล่อย บอกขบวนโดยสารว่าให้เขารีบรีบหน่อย จะพาเธอไปดูดวงอาทิตย์แต่